โอ้โฮ แซ่บ ๆ
อืมบรรยากาศดี อืมนอนสะพานแล้วก็พอ ครับ บรรยากาศแบตเตอรี่ ไก่กระทะนะครับ ดูได้เลยครับ อืมครับเหมือน โรตีสีตะโคน
ฉ่ำๆ
ช่ำๆครับ
สุดยอด ใส่ข้างล่าง ๆ มันสิมักมันสิมักบ่พอ
ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง NBLife Channel เหมือนเดิมนะครับ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันนี้เราจะไปกันที่จังหวัดเลยนะครับ ถนนคนเดิน นะครับ รอติดตามกันได้เลยครับ ครับผมวันนี้เราจะไปเที่ยว แบบทั่วๆไปนะครับ เราจะไม่ได้ไป พักแรมหรือแคมปิ้งนะครับ เราจะไป ตอนนี้ที่ plan ไว้ก็คือจะไป เนื้อย่างหมูกระทะสามรส ชื่อดังของจังหวัดเลยนะครับ แล้วก็ จะไปต่อกันที่ถนนคนเดิน นะครับ เป็นแลนด์มาร์คสำคัญของเชียงคาน ดังระดับโลกครับ เดี๋ยวรอชมกันได้เลยครับ ครับผมตอนนี้เรามาถึงจังหวัดเลยแล้วนะครับ ตอนนี้เป้าหมายแรกของเราวันนี้ก็คือจะไปกินหมูกระทะสามรส ที่โด่งดังที่สุดนะครับ ถ้าใครมาจังหวัดเลยแล้วไม่ได้ไปกินหมูกระทะสามรสในตำนานก็คือว่ามาไม่ถึงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าจะเป็นยังไงครับผมเดี๋ยวอีกสักครู่ครับ ครับผมนี่ครับเราก็มาถึงแล้วนะครับ เป้าหมายแรกของเรา ร้านริมคลอง หมูกระทะนะครับ ร้านชื่อดังในจังหวัดเลยนะครับ วันนี้เราจะมาชิม เป็นหมูกระทะ น้ำจิ้มสามรสสุดแซ่บครับ
โอ้โฮ แซ่บ ๆ
เอาไว้
อันนี้ฟังนี่สองสองขอบคุณครับ ผมอ่ะ
ผมอ่ะครับ
ชอบเนื้อย่าง
ผมอ่ะชอบเนื้อย่าง วันนี้เรามากินสามรส เต็มที่ครับ
เดี๋ยวเขาสิว่าว่าบ่ฮ้อนเบิ่งเลยบ่บ่ได้กินได้ยาก
อืม
แซ่บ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 ครับ
เอามาเอามาเก็บเอาน้ำแข็งออกให้ลูก
ครับ
ไม่กินติกินหยัง
การหายใจ
เอากินก่อนเลย
กินก็เลยมันก็เบิดแล้วเนาะ
อืม
การอยู่ เอามาเอามาแกะเอาน้ำแข็งออกให้ลูก
ครับ ตอนนี้ถึงปตทเชียงคานนะครับ ดูบรรยากาศห้องน้ำครับผมนี่นะครับ จะเป็นเอกลักษณ์เลยครับเชียงคานครับ มีรถ เค เอฟ ซี มาจอดด้วยครับวันนี้รถ เค เอฟ ซี ปตทเชียงคาน เดี๋ยวเราจะเข้าไปต่อที่ ถนนคนเดินนะครับเดี๋ยวมาดูชมบรรยากาศกันต่อนะครับ ตอนเย็นๆครับผม ครับผมถึงแล้วนะครับ ถนนคนเดินเชียงคาน เราก็จะมาจอดรถตรงวัดตรงนี้นะครับตรงทางเข้าเลยครับนี่นะครับวัดตรงนี้เลย ก็จะมีผู้คนมาจอดเยอะมากครับนี่นะครับ บรรยากาศประมาณนี้ครับมีห้องน้ำนะครับตรงนี้มีห้องน้ำเข้าฟรีนะครับเข้าฟรีแต่ก็บริจาคได้ตามศรัทธาครับผมตรงนี้นะครับ นี่นะครับบรรยากาศตอนค่ำๆนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยครับมีรถจอดเกือบเต็มแล้วนะครับ บรรยากาศตอนเย็นๆครับ ถนนคนเดินเชียงคาน จากโมงอะตอนนี้
ตอนนี้สี่โมงครึ่ง
สี่โมงครึ่งประมาณ
บรรยากาศรอบนี้คือสี่โมงครึ่งเดี๋ยวตอน
สี่โมงครึ่ง
สองทุ่มเราจะมาอีกรอบหนึ่งนะคะ
ตอนนี้หาที่พักนะครับยังไม่เจอเลย
นี่ไง
นี่นะ
โอ้มันเป็น
บริการที่พักเริ่มต้นที่ห้าร้อยบาท ครับวันนี้เราก็ได้ที่พักแล้วนะครับนี่นะครับ เชียงคานเกสต์เฮาส์เชียงคานเกสต์เฮาส์นะครับ
ติดริม
ติดริมโขงนะครับเดี๋ยวพาไปชมวิวตรง ริมโขงนะครับนี่นะครับคือบรรยากาศห้อง
ห้องก็ไม่เล็กมากไม่ใหญ่มากค่ะก็พอดีค่ะ เพราะว่า
ห้าร้อยบาทต่อคืนนะครับ
ห้าร้อยบาท น่าจะเป็นแค่ช่วง low season ค่ะ ช่วง high
ช่วงนี้ช่วงโล
ใช่ไหมอืมโอ้แมนแมนช่วง
แมน
low นะคะแต่ถ้าช่วง high น่าจะแพงกว่านี้ค่ะ
นี่ครับมีทีวีมี Wi-Fi นะครับ เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำนะครับแล้วก็จะมี ตรง นี้นะครับ
เดี๋ยวไปชมบรรยากาศข้างนอก
นี่ครับดูห้องน้ำนี่นะครับมีเครื่องทำน้ำอุ่น มีชักโครกนะครับแล้วก็มีครบครับ ยกเว้นอย่างเดียวที่ไม่มีคือตู้เย็นนะครับตู้เย็น นี่นะครับนี่คือบรรยากาศด้านหน้า นะครับตรงนี้จะติดริมโขงนะครับริมโขงเลย นี่นะครับ ดูบรรยากาศนะครับ โอเค โอเคครับนี่บรรยากาศนะครับสดๆเลยตอนนี้เลยนะครับ ดูครับบรรยากาศ
ฝั่งนู้น
ดีนะครับ
ฝั่งนู้นก็จะเป็นฝั่งลาวอ่ะ
นี่ครับบรรยากาศตอน เย็นๆนะครับถนนคนเดิน ช่วงนี้คนอาจจะน้อยนะครับ
ตอนนี้ เขา
เพราะว่ามันเป็น
เข้าไปหาเซารถไฟฟ้าขี่ก่อนดีกว่า
ช่วง low season
ขี่รอบหนึ่งแล้วค่อยมาย่าง
อืม เอาไปหาเลยรถไฟฟ้าเออได้
เป้าหมายแรกเลยรถไฟฟ้า อยากปั่นจักรยานอยู่แต่
โอเค
ร่างกาย
ถัดไป อ่า คลิปนี้อาจจะมีสองภาษานะครับ มีซับไทยแล้วก็ซับไตเติลนะครับ นะครับ ไป ตามนี้เลย
โอ้โห
ฮะ
กุ้งเสียบ แล้วค่อยมากินอ่ะ
ครับบรรยากาศ ไปเรื่อยๆนะครับ อืม
เดี๋ยวเข้าไปกินข้าวเปียก
อืม
กับไข่กระทะแซ่บอีหลีร้านเนี่ยเดี๋ยวหนูพาไป
โอเค ไปตอนนี้ดิ
บอกเดี๋ยวไปหาเช่ารถที่จักรอบก่อน
โอเค
ที่รถแล้วเราเขาไปนั่งกิน
อ่า
บอกเลยร้านนี้เด็ด
เด็ดสุด
เจ้าถิ่นเขาบอกมา
อ่า บรรยากาศชิวๆครับ ริมโขง ไปเลย ชั่วโมงละร้อย ให้คุ้มครับ ต้องคุ้มครับ ชั่วโมงละร้อย
อุ่มมาใส่คือมาแห้งเนี่ย
เบรกว่าดีนะ <laughs> เอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆนี่นะครับ
นี่แบบนี้
บรรยากาศ
สุดยอด
ริมโขงวันนี้
อากาศเย็น
เย็นสบาย
ขนาดเดือนเมษาเลยเด้เนี่ย
อืม
บรรยากาศยังได้อยู่เนี่ย
ยังไงอ่ะ
เดือนเมษาเนาะ
เบรกเบรกวะไปต่อเดี๋ยวไปไปเลย
พอแล้วต้องอยู่กินแล้วเนาะระดับนี้แล้ว
ไปเลยไปเลยกูบ่ได้เบิ่งนะ
โอ้ย
จะต่ำนะ <laughs> อ้าว
<laughs> ไปเบรกสุดซอยสุดซอย
เออ ไปเลยถ่ายสุด
สุดซอยสุดซอย
โขงชิวๆนะครับ
ไปกองเต้นหลอมลำงามงาม
มี เต็นท์อะไรก็ไม่รู้ ออกกำลังกาย
งามดีเลยนะ นี่บรรยากาศคนท้องถิ่น
อืม นี่ครับ นี่เป็นคนที่อยู่เชียงคานมาลำออกกำลังกายยามเย็นนะครับ
โอ้ยตามริมโขงฟังนั่นก็สิรับมาเด้อเนาะ
อืม อืม
ก็สิลงรถ
<coughs>
จักรยานลง
อืม
ไปนกเซียนไปนกเซียนไป
ครับ ดูไปชิวๆครับ ยาว
บรรยากาศดีรถเห็นบ่คะเขายางมาบ่ฮอดเลยเนี่ย
ๆบ่ฮอดแล้วเมื่อยแล้วคันย่างมา
น่าจะบอก มาล้างมากลางนี่หน้าหนาวเนาะ
อืมฝั่งนี้น่าจะเบิ่ง
มีไฟมีหยัง
อ่า
เดี๋ยวรอบหน้ามา
แพจอดเรือสถานีตำรวจน้ำเชียงคานครับ ข้างล่างนะครับ
อันนั้นเรือหยังอ่ะ
เอานะครับ โอ้โห ชิวๆมากเลย
ไปเรื่อยๆได้เลยจนสุดถนนเลย
น่าจะสุดแล้วไป สุดแล้วมั้งนี่
จะไปจอดสุดจอดเบิ่ง
เออไปจอดวิวตรงนั้นก็ได้
ชมวิว
ระวังรถข้างหลัง โห
โอ
ไม่ได้มาทางนี้
้ยบ่ได้มาจักเทื่อ
บ่เคยมาจากเทือ สุดยอดเลยครับ
แต่ว่ากำเบรกปล่อยไหลอย่างเดียว
เอาดีๆเด้อ
ปล่อยรถไปก่อนแล้ว
โอ
<laughs> อุ๊ยบรรยากาศมื้อนี้ดีดี
้ นี่นะครับบรรยากาศ
จอดถ่ายรูปให้แหน่
บรรยากาศ
โอ้พู้นน่ะเดี๋ยวค่อยมาถ่ายรูป
จอด
โอ้สุดยอดอีหลีบ่ได้มาทางนี้จักเที่ยแบบบรรยากาศดีอีหลีแบบเงียบแล้วก็
แล้ว
อุ๊ยข้างบนเพิ่นมีมุมนั่งกินนั่งชิลแบบโอ้ อุ๊ยอุโมงค์นี่แหมแบบเหมือนความรู้สึกคืออยู่ต่างประเทศนี่แหม
อืม อืม
โอ้บรรยากาศทางนี้แหมสุดอีหลีคันว่าบรรยากาศนะเนาะ
อืม นั่น ข้างล่างนะครับ
ไปเรื่อยๆ
มาเชียงคานบ่อย แต่บ่รู้ว่าเขามีแบบนี้นำ อ๋อแต่รู้ว่ามีเล่น จักรยานไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เราออกมาไกลมากนะครับ จาก อ่าถนนคนเดินน่าจะเกือบโลแล้วครับ ตอนนี้น่าจะเกือบโลแล้ว
เอาบรรยา บรรยากาศนะ ตอนนี้แบตเราเหลือหกสิบเปอร์เซ็นต์เพราะว่าร้อยมันกระพริบไปแล้วมันเหลือหกสิบนะคะ เราต้องกลับแล้วเพราะว่าเดี๋ยวมันจะกลับไม่ถึงค่ะ ขี่มาประมาณเกือบสองกิโลค่ะ
นี่ครับ เรามาถึงแล้วนะครับ เอามาคืนป้า มันยังไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงครับ หนึ่งร้อยบาทคุ้มมากครับ
วันนี้เราจะไปกินข้าวเปียกนะคะ ร้านนี้เป็นร้านที่อร่อย แล้วก็มีมานานแล้วขึ้นชื่อของคนแถวนี้ค่ะ มามา มาเร็ว
ชื่อร้านอะไรครับ นี่นะครับ
ชื่อร้านอิ่มอร่อย
นี่นะครับ
อิ่มอิ่มอร่อยอิ่มอร่อย
ร้านนี้เลยนะครับ ร้านนี้เลย
ข้าวเปียกเมนูแนะนำแล้วก็ไข่กระทะค่ะเดี๋ยวเราไปสั่ง
โอเค
อันนี้คือข้าวเปียกเส้น แถวเมืองเลยเขาจะเรียกว่าข้าวเปียกเส้นนะคะ แต่ว่าถ้ามองไปก็จะเหมือนคล้ายๆกับก๋วยจั๊บอุบลค่ะ แต่ว่าร้านนี้เด็ดค่ะเรามาชิมกัน มาถึงก็ต้องลองนะคะ ถ้ามาเชียงคานแล้วต้องลองมากินนะคะ ชื่อร้านอิ่มอร่อยอะค่ะ มาได้ที่ถนนคนเดินค่ะ จะมีบรรยากาศติดโขง เปิดทั้งเช้าแล้วก็เย็น ยอดเลย
อีกหนึ่งเมนูที่พลาดไม่ได้นะครับ ไก่กระทะครับ ร้อนๆ อร่อยอร่อยนะครับ ไก่กระทะ กินตอนเช้าหรือกินตอนเย็นก็อร่อยครับ อันนี้สุดยอดที่สุดแล้ว ไก่กระทะนะครับ ดูได้เลยครับ <coughs>
ล่างๆนะ
นี่เป็นอีกโซนหนึ่งนะครับ แต่มันก็ดูจะเงียบๆไปนะครับ เหมือนเหมือนแต่ก่อน แต่ก่อนมานี่แบบ คนพลุกพล่านกว่านี้เยอะนะครับ ก็จะอาจจะด้วยสถานการณ์โควิด ก็เลยเงียบไปนะครับ นะครับ ดูบรรยากาศข้างนอกยามกลางคืน ประมาณนี้เลยครับ โอเคครับ วันนี้เรา
ได้มาเยอะเลย
มาไอ้ข้าวจี่
ขาดบ่ได้เนี่ยมาเชียงคานต้องกินข้าวจี่
ใช่ยังนะ นะ นี่นะครับ
เดี๋ยวไปชิมให้เบิ่งอยู่ห้อง
ข้าวจี่นะครับ
อันนี้
นี่นะครับ
ไข่นกกระทาแซ่บ
ครับ ชาว
ยังบ่ได้รสชาติ ชิมอีกคำ
ทำไม เออ อ้าว ครับ
ถ้าเคสน่ารัก
อืม แซ่บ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 
ชิมบ่
อืมกินเลย
จักล่ะ ย้านว่าบ่ได้กินนำเนาะ
อ๋อ <laughs>
เอ๊ะ
บรรยากาศนะครับ โรตีสีตะโคน
ๆฉ่ำๆสุดยอด
ช่ำๆครับ
ใส่ข้างล่างๆมันสิมักมันสิมักบ่พออยู่ข้างล่าง
ครับ โรตีสีตาโขน
มันจะมีประสบการณ์
นะครับ ถนนคนเดินเชียงคานนะครับ ใครมาก็ลองมาลองดูกันได้ครับ นี่นะครับ ใส่ได้ทุกอย่าง
ช็อกโกแลตจักหน่อยหนึ่ง
ช็อกโกแลต นมน้ำตาลใส่เองได้นะครับ ตามใจชอบเลย
ช็อกโกแลตใส่นิดนึง
นะครับ เน้นๆฉ่ำๆไปเลยก็ได้ครับ
ของเด็ดนะคะ ถนนคนเดินเชียงคานผลไม้ดองเป็นขีดขีดละยี่สิบบาท แบบ ช่วง
อันนี้นะครับ ที่เราซื้อมาตอนเย็นนะครับ นี่นะครับ เรามากิน สองคนเบาๆพูดแรงไม่ค่อยได้ครับ ตอนนี้ หลายๆคนกำลังพักผ่อนนะครับ
อืมแซ่บ
นี่นะครับ นั่นคือบรรยากาศฝั่งลาวนะครับ อันนี้ตอนเย็น
ขาดไม่ได้
ๆนี่นะครับ
รีวิว
ดูตอนนี้ก็เงียบหมดแล้วนะครับ นะครับ นี่คือบรรยากาศห้องพักตอนดึกๆนะครับ ไม่มีใครเลยนะครับ เห็นไหมครับ เงียบแล้วนะครับ เหลือแต่เรามานั่งข้างนอก สองคนครับผม ครับอันนี้บรรยากาศตอนดึกๆ เราก็มากินกันก็มี นี่ครับ ไข่ปิ้ง แล้วก็
ผลไม้
ผลไม้แล้วก็น้ำโค้กนะครับ
ผลไม้
แล้วก็ข้าวจี่ข้าวจี่ร้อนๆ ตอนนี้น่าจะไม่ร้อนแล้วนะ เพราะว่าอยู่ในห้องแอร์นาน ครับ แซ่บๆอร่อยๆครับ วันนี้เงียบ บรรยากาศเย็นๆ ดึกๆเชียงคาน
ขนาด
ตอนนี้น่าน่าจะประมาณสี่ทุ่มครับ ตอนนี้สี่ทุ่มแล้วนะครับ
ขนาดเมษานะอากาศโอเค
นะครับ อืม
มาได้ตลอด
สุดยอดเลยครับ ก็สำหรับ วันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ กินแล้วก็จะเข้านอนนะครับ พรุ่งนี้มาดูกันต่อว่าเราจะไปไหนต่อนะครับผม สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ บ๊ายบาย